เราก็มาตำพริก มีพริกขี้หนู หรือพริกกะเหรี่ยง แล้วก็มีพริกชี้ฟ้า เก็บใส่เลยจ้ะ มื้อนี้ตำเผ็ดๆเลย พริกที่เฮาขนเข้าบ้านขนเข้าหยังมันก็เริ่มแดงเริ่มสุกค่ะ เพราะว่าได้ความร้อนอีหยังจากเครื่อง อีหยังล่ะเขาเรียก เครื่องปรับอากาศหรือพวกไฮสูงที่ว่าเพิ่มความอุ่นนะคะ พริกนางก็เริ่มแดงเริ่มนี่แล้ว อันใดที่เขียวก็เริ่มมาแดง นี่ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาโขลกเลยจ้ะพริก ระวังเข้าตาด้วยจ้า โขลก แล้วก็มาปรุงรสนะจ๊ะ ใส่ผงนัว ใส่น้ำตาล น้ำตาลที่มีเราก็ใส่น้ำตาลทรายขาว ตามด้วยมะนาว มื้อนี้บ่มีมะเขือเทศ มะนาว มะนาว เราก็เลือกลูกที่ค่อนข้างที่จะมีน้ำเยอะๆนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ สำหรับคนที่ชอบกินเปลือกมะนาวนะ เรียบร้อย ตามด้วยน้ำปลา ปรุงตามความมักเลยจ้ะ ว่าชอบเค็มเปรี้ยวหวานจั่งใด จั่งใดก็แซ่บคือเก่า เพราะว่าใส่ผงนัวลงไปแล้ว แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าจ้ะ ช้อนหนึ่ง เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมายั่วอันนี้ให้เข้าเครื่อง วันนี้ก็ตำแบบเผ็ดเลยจ้ะ เผ็ดๆเลย วันนี้เราจะตำขนมเส้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวหมดมะนาวให้ละลายกัน ปรุงตามความชอบว่าเราชอบกินรสใดเนี่ย เราก็ปรุงไป เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาใส่ขนมจีนจ้ะ บัดนี้ ใส่ขนมจีนที่เราต้มหรือลวกมาเรียบร้อย สะเด็ดน้ำเรียบร้อย เราก็จะใส่ลงไป นี่ค่ะ เส้นขนมเส้นเราก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ กล้องกับบ่ท่าซูมมาดิ ใส่ลงไปเลย ประมาณแผ่นหนึ่งหรือติ้วหนึ่งประมาณนี้นะ ประมาณสองสามติ้วถ้าว่าบ้านเฮา เราก็จะไป แต่ว่า เดี๋ยวเฮา วันนี้เฮาก็จะมายั่วบัดนี้ ยั่วหรือว่าตำให้เข้ากันนั่นเอง นี่จ้ะ เข้าไป ครกกับค่อนข้างที่จะน้อยให้ ค่อยตำด้วยจ้ะ กระเด็นเข้าตา นี่ค่ะ สีสันก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบอกเลยว่าเผ็ดทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งนัวปลาร้าค่ะหอมปลาร้า เลยค่อยๆยั่วนะคะ แล้วแต่ผู้ใดมักผู้ใดมักเส้นขาดกะเส้นขาดแต่ว่านี่บ่ค่อยมักปานใด แต่เส้นขาดเละ พอแล้วนะคะแล้วก็จะใช้ช้อนคนเลย ช้อนคน โอ้ สีสันน่าทานมาก เราก็จะทานกับผักสลัดแล้วก็ต้นหอมประมาณ2-3ต้นประมาณนี้ นะคะ ประมาณนี้เพราะว่าเส้นก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยเริ่มอืดแล้ว